นี่เลยครับท่านผู้ชมครับไปห้านี่เลยครับ
Vous la grande statue de Bouddha assis. Il y a beaucoup de différentes positions de Bouddha.
นี่คือสิ่งที่ต่างชาติเห็นแล้ว
Il y a Bouddha assis, Bouddha debout, Bouddha couché, n'est-ce pas?
ต้องทึ่งนะครับ
Il faisait quoi quand il était vivant?
ว้าว
Ça représente une position. Et chaque position donne une signification. Comme celle-ci, au moment quand il méditait dans la
คือความสวยงามของเมืองไทยนะของประเทศไทยนะ ที่ทำให้ฝรั่งต่างชาติหลงไหล
La hauteur de Bouddha, c'est à peu près 22 mètres. Et il est en brique. Il est en brique. C'est couvert par le pain, du pain. Et puis, travaillé avec la laque. La laque, c'est la
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ครับท่านผู้ชมครับนะฮะอันนี้คือจะเป็นโอ้โหวิหาร สวยงามมากครับพี่น้องครับ นี่เลยครับท่านผู้ชมครับวันนี้บ่าวโบอยู่ที่วัดป่าเลไลครับท่านผู้ชมครับ นี่ฝรั่งชอบมากเลยครับพี่น้องครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมารับชมบ้านขุนช้างนะครับ นี่บ่าวทอง ว้าว
เปิดนั่น
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำบายดีบ่าวทอง
สวัสดีครับท่านผู้ชม
โอ้พี่น้องครับ
สบายดีเบิร์ดทุกคน
สบายดี FC บ่าวทองพี่น้องครับมื้อนี้บ่าวโบอยู่ที่วัดป่าเลไลจังหวัดสุพรรณบุรีไอ้ทอง
แมน แมน แมน
เจ้าเคยได้ยินเรื่องขุนช้างขุนแผนบ่
เคยได้ยินอยู่แต่ว่าบ่เคย เห็นวัด
มื้อนี้สิพาอ้ายมาเบิ่งแล้วก็มาสัมผัสจุดนี้คือแต่อดีตก่อนนะ
เออ แมน
ขุนช้างกับขุนแผนเพิ่นเคยอยู่ที่นี่เพิ่นเคยเป็นศิษย์ที่นี่
แมน
นะแต่ว่าบ้านของขุนแผนน่ะอยู่ที่วัดแค
โอ
ที่นี่คือบ้านของขุนช้าง
้ แมนเตี่ย
อยู่ที่วัดป่าเลไลด้านหลังจะเป็นบ้านของขุนช้างเลยบ่าวทอง
ป้า แมนบ่
นั่นอันนี้คือวิหารหลวงพ่อโตอ้ายโอ้วันนี้อ้ายทอง
วิหารหลวงพ่อโต ไอ้นั่นนี่เป็นวิหารหลวงพ่อโตบ่
แม่นวิหารหลวงพ่อโตแต่อันนี้จะเป็นวิหารหลังใหม่ไอ้ทอง
โอ้พี่น้อง อันนี้วิหารหลังใหม่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
นี่สวยงามขนาดเลยอ้ายเดี๋ยวเราไปเบิ่งบ้านขุนแผนก่อนบ่เอ้ยขุนช้าง
ฮะ ไปไปไป
ไปบ่าวทองบ่าวทองเบิ่งฝรั่งอ้าย ไอ้ทอง
ป้าโทพี่น้องเอ้ย นี่คือ วิหารพี่น้องเอ้ย
วิหารสวยงามมากครับพี่น้องครับเป็นวิหารหลังใหม่นะ
สวยงาม อลังการยิ่งใหญ่ขนาดทุกคนเลย โอ้โห
ว้าว
พี่น้อง นี่เบิ่งฝรั่งพี่น้องฝรั่งยังมาทุกคนเลย
โอ้โห สุดยอด
ป๊าด
สวยงามครับสวยงามครับพี่น้องครับ
สวยงามมากทุกคนเลย
อาจารย์
ฮะ
มาพี่มาพี่
งามหลายงามแห้ง
ตามสัญญาขอสิพาจะไปเบิ่งบ้านขุนช้าง
โอ้ไปเบิ่งบ้านขุนช้าง
แมน
โอ้มื้อนี้
มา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 
สิได้มาเห็นบ้านขุนช้างเลยพี่น้องประวัติศาสต่ร์
นี
นี่
อันนี้คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเนี่ยไอ้
แมนแมน ป้าโท พูนพี่น้องเอ้ยบ้าน หลังบักใหญ่ๆทุกคนเลยโอ้โหงามแห้ง
สวยงามเลยไอ้
งามหลายทุกคนเลย โอ้ดีใจหลาย มื้อนี้ได้มาเห็นบ้านขุนช้างพี่น้อง
โอ้โห
ป๊าดโธ่
บ่าวทอง จะมีหอเนี่ย หอศิลป์อนุสันนะฮะ สุรพลสมบัติเจริญนำเนี่ยทอง นี่ไอ้ทองนี่ไอ้ทอง
นะ
บ้านขุนช้าง
โอ้ นี่คือ
นี่
นี่นะบ่บ้านขุนช้าง
นี่เลย
ป๊าดโธ่ อันนี้คือทางเข้า โอ้ นี่บ้านขุนช้าง
มา เข้าไปข้างในอะ
บ้านขุนช้าง
จะมีรูปปั้นขุนช้างนำเด้
ไปพี่น้อง เข้าไปชมเบิ่งข้างใน
ขุนช้างกับแม่วันทองจื่อบ่ นี่เข้ามาก็จะมี โอ้ จะมีสุรพลสมบัติเจริญในท้อง
ป๊าดโธ่ นี่พี่น้อง นี่ เห็นปะ
นี่จะเป็นต้นดอกทองกวาว หรือว่าต้น
นี่พี่น้อง
ต้นดอกจานในท้อง
ดอกจานได้นี่
ไปไสก็เห็นดิ
ดอกจานก็งามงาม ต้นน้อยๆ แต่ดอกงามแฮง
นี่อ้ายต้องมากราบไหว้
อันนี้เป็นบ้าน
ขุนช้าง
เป็นบ้านของขุนช้างทุกคนเลย โอ้โห คุณพี่น้องเอ้ย สวยงาม
ตอนนี้บ่าวโบก็อยู่ที่บ้านขุนช้างเดี๋ยวเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ นะ อันนี้คือบ้านขุนช้างนะทุกคนเลย ทุกท่านเลย มื้อนี้บ่าวทองก็ได้มีโอกาสได้มาชมประวัติศาสตร์บ้านขุนช้างนะทุกคน โอ้โห พี่น้อง นี่อยู่ด้านในนะทุกคน ด้านใน เข้าไปได้ปะ
ลองเปิดประตูได้ เปิดได้อยู่เด้ บ่าวทองย่างมา มาเห็นฝั่งนี้บ่าวทอง มาเห็นความเก่าแก่ของ น่าจะเป็นโบสถ์เด้บ่าวทอง
อันนี้เป็นโบสถ์บ่
โอ้โห คือแต่ก่อนน่าจะเป็นสถานที่เก่าแก่แล้วจะล็อกไว้ดิ
ป๊าดโธ่ เบิ่งพี่น้อง บ่เก่าแก่ขนาดใดนี่ ให้เบิ่งเอานี่ ปูนจนหลุดจนหล่อน อิฐจนเห็นฮอดอิฐพี่น้องเอ้ย ความเก่าแก่
พาบ่าวทอง เราไปด้านในกัน
ไป
หลังจากที่ไปชมบ้านขุนแผนเนาะพี่น้อง เพิ่นล็อกไว้ เพิ่นบ่ให้เข้าไปเบิ่งนะฮะ นี่เลยนะครับ ฝรั่งเห็นนะ
เข้าไปไอ้บ้านขุนแผนบ่ได้พี่น้อง
อาจจะสงสัย นี่บ่าวทองมาเบิ่งนะ บ่าวทอง ฝรั่งเพิ่นมองเห็นเพิ่นสงสัยเด้
วิหารหลวงพ่อโตทุกคน
นี่เพิ่นคงสงสัยนะครับว่าอันนี้คือสิ่งใด
อันนี้คือ
เพิ่นสงสัยหรือเปล่าทอง อันนี้เป็นวิหารหลวงพ่อโตนะครับ
วิหารหลวงพ่อโต ด้านในพี่น้อง ເຂົ້າໄປຊົມເບິ່ງວິຫານຫຼວງພໍ່ໂຕ
Comme le symbole de la pureté et de l'espoir dans le bouddhisme. Vous connaissez la fleur de lotus,
ขึ้นไปโตข้างโต
ฝรั่งเข้าวัดไทยนะครับพี่น้องครับ ด้วยความที่สนใจนะครับ อยากจะมาเห็นและมาสัมผัส นี่ก็จะเป็นขุนแผนนะครับ แล้วก็จะมีนางพิมพิไลอยู่ทางด้านขวามือบ่าวโบ้นะครับ โอ้โห โอ้โห พี่น้องเอ้ยนะ สาธุ สาธุ
เนาะพี่น้อง ที่ว่าต้องได้มาเห็น มา
โอ้โห พี่น้องครับ ศิลปะความสวยงามนะครับ นี่คือสิ่งที่ประเทศไทยอนุรักษ์ไว้นะครับ บ่าวโบ้กับบ่าวทองนะฮะ ก็กราบขอพรกับหลวงพ่อนะครับ
เอาไปเลี้ยงเลย เอาไปเลี้ยงเลย ก็มีแต่นี้
ตอนนี้คือสิ่งที่เราเห็นนะฮะ คือนักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็จะมีไกด์นะครับ คอยแนะนำต่างชาตินะครับ ให้ได้เห็นถึงขนบธรรมเนียมนะครับของคนไทยศาสนาพุทธที่เข้าวัดทำบุญนะครับ ฝรั่งก็คงมองแบบสงสัยนะครับ นี่เขาสงสัยนะครับว่าทำไมคนไทยถึงกราบไหว้นะฮะ อาจจะประมาณนั้นนะฮะท่านผู้ชมครับ เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเนาะพี่น้องเนาะ ท่านผู้ชมครับ หลังจากที่บ่าวโบ้กับบ่าวทองนะครับ พากันเข้าไปกราบไหว้หลวงพ่อนะครับ แล้วก็ถือว่าอาจจะเดินทางกลับแล้วพี่น้องเอ๋ยนะ จะไปเฮ็ดงานต่อหลายเวลาแล้วครับพี่น้องครับ <laughs> ที่วัดป่าเลไลเด้อพี่น้อง เชิญชมนะฮะ ท่านผู้ชมนะฮะ เชิญชวนนะฮะ ท่านผู้ชมท่านใดที่มาสุพรรณบุรีอย่าลืมนะฮะ มาขอพรนะฮะ แล้วก็มากราบไหว้องค์พระพุทธรูปนะฮะ อยู่ที่สถานที่แห่งนี้นะครับ หรือว่าวัดป่าเลไลเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวโบ้กับบ่าวทองก็ถือเลยว่าพากันเข้าไปแล้วนะฮะ เก็บภาพบรรยากาศของสถานที่ที่สวยงามพี่น้องครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะ ลาไปแล้วพี่น้องเอ๋ย สบายดี สวัสดีครับ